เรื่องกล้วยกล้วยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอมรศักดิ์ก็มีกิจกรรมมาทำที่สวนอมรกาญจน์ที่บ้านจุมจังอำเภอชีลายจังหวัดกาฬสินธุ์แต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ก็ต้อนรับเพื่อนที่มาจาก สระบุรีนะครับโอ้โหนี่เป็นเจ้าของสวนกล้วยอีกต่างหากนะครับ มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญในเรื่องของกล้วยครับ วันนี้ก็จะมาช่วยผมในการที่จะขุดหน่อกล้วยไปปลูกนะครับ เพราะว่าหลังออกพรรษาแล้วเขาบอกโอเคครับ เริ่มปลูกกล้วยได้ แต่อย่าไปปลูกตอนเข้าพรรษา <laughs> ไม่รู้ว่าเพราะอะไรโบราณโบราณเขาว่ามา แต่ผมไม่สนใจครับผมปลูก
แต่สมัยนี้
อ่าสมัยนี้ไม่ต้องผมปลูกได้ทุกวัน
มีน้ำลดตลอดเวลา
อ่านี่ก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนตั้งแต่มัธยมมหนึ่งมสองมสามเลยครับวันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมที่สวนอมรกาญจน์ก็ยินดีต้อนรับ
ได้หมดได้หมด
แต่ต้องขอข้อมูลความรู้หน่อยครับว่าวิธีการจะขุดหน่อกล้วยไปปลูกทำไงนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ้าวเชิญเลยครับ อึ๊บ หักมาเลยอึ๊บ นี่โอ้โหง่ายดายนะครับ <laughs> ก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนนะครับว่าวิธีการขุดหน่อกล้วยนะครับ ก็คือเราจะขุดเอาดินเนี่ยครับใต้โพนเนี่ยออกมาลึกๆก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้งัดเอา ตัวหน่อเนี่ยออกมาง่ายๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมแล้ววิธีเลือกหน่อกล้วยที่จะมาปลูกนะครับ นี่ครับต้องใบเรียวๆแล้วแหลมๆอย่างเงี้ยครับ ถึงจะนำไปปลูกแล้ว โตดีครับ แล้วที่โคนใหญ่ๆอย่างนี้นะโอ้โหเวลาไปลงแล้วต้นเขาจะอวบใหญ่ให้ผลผลิตดีครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการขุดหน่อกล้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกทางด้านนู้นนะครับ ว่าจะปลูกยังไง เดี๋ยวให้เพื่อนไปแนะนำอีกทีนะครับ เนี่ยครับ ต่อไปจะเป็นการปลูกนะครับ เวลาเราจะเอาหน่อกล้วยมาปลูกนะครับ เพื่อนก็แนะนำว่าจะต้องสับรากเขาออกให้หมดนะครับ เพื่อเป็นการคายน้ำไปในตัวนะครับ นี่ อ่า แล้วเราก็จะไม่ปลูกไกลแล้วครับ ปลูกใกล้ๆตรงนี้แหละครับ เห็นไหมรอให้เกลี้ยงให้สะอาดเลยนะครับ อ่า โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับคำแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือ วิธีการที่เราจะนำกล้วยลงไปในหลุมที่เราขุดนะครับ ก็ต้องมีวิธีสังเกตด้วยนะครับ ว่าเราจะหันกล้วยเนี่ย ให้เครือเขาหันไปทางไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นต้นนี้เลยฮะถ้าเราหันไม่ถูกนะครับ กล้วยเขาจะเอ็นทางนู้นแล้วก็ออก เครือมาแล้วก็ทำให้ต้นล้มได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีสังเกตเพื่อนบอกว่า ให้ดูตรงที่รอยเราตัดนะครับ รอยที่เราตัดเนี่ย ด้านนั้นน่ะ เขาจะไม่ออกลูกก็จะออกเครือตรงด้านตรงข้าม เพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกต้องการให้เครือเอ็นทางไหนต้นไปทางไหน เราก็จะหันไปทางนั้นอ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับ เห็นไหม รอยตัดอยู่อย่างนี้นะครับ ผมไม่หันออก <laughs> ไปทางนู้นนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้นเขาจะเอ็นไปนู่น เราก็จะหันไปทางด้านทิศตะวันออกทางนี้นะครับ นี่ก็ใส่ลงไปแค่นี้เลย เอาน้ำหล่อเลี้ยงที่โคนหลุมเขาให้ชุ่มๆนะครับ เพราะช่วงนี้หมดฤดูฝนแล้วครับ เข้าสู่ต้นฤดูหนาวแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีการปลูกกล้วยนะครับ โอเคครับ